ส่วนหนุ่มๆจากคลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ก็ออกอาการดีด้าดีใจกันใหญ่เลยนะ
ครับ
รู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
อืม โอ้หนีไม่พ้นเรื่องสาวๆครับแขกรับเชิญช่วง
อ่า
Seed Lady เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ คือยาญ่าหญิงครับ
สาวฮอตสุดเซ็กซี่หญิงรฐาออกปากว่าตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะ เมื่อต้องมานั่งจอหน้าไมค์ประชันฝีปากกับบรรดาดีเจหนุ่มหล่อจากคลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ในช่วง Seed Lady ตอน Lady แซ่บซึ่งแม้จะออกตัวว่าถนัดแต่จับไมค์ร้องเพลง แต่พอได้มานั่งหลังไมค์แบบนี้สาวหญิงก็เมาส์ไม่หยุดเหมือนกันค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะเป็นคน เป็นคนแบบว่าเวลาพูดอะไรแล้วจะพูดเร็วอะไรเงี้ยก็จะกลัวนิดนึงอาจจะมีลิ้นพันกันนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนเคยเคยอยากเป็นค่ะแต่รู้สึกว่าจริงๆอาชีพดีเจเป็นเรื่องยากนะเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานคนเดียวในห้องแล้วเราต้องมีจินตนาการมากๆต้องทำให้คนฟังรู้สึก สนุกกับเรารู้สึก อินกับเพลงคือมันมันหลายอย่างมากค่ะบางบางทีเราบางทีการทำงานคนเดียวมันเป็นเรื่องยากมากเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานกับเครื่องจักรด้วยต้อง โอ้สมาธิไหนจะความเร็วมันพลาดไม่ได้เลย
และเพราะบทบาทการแสดงที่ผ่านมาตลอดทั้งปีมีแต่บทแซ่บๆทั้งนั้น เลยทำให้หลายคนคิดว่าตัวจริงเธอเป็นสาวมั่นแรงเกินร้อย แต่เจ้าตัวกลับส่ายหน้าพร้อมบอกว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอไม่ได้เซ็กซี่แบบที่ใครๆคิดเลยล่ะค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาคนพูดถึงญาญ่าหญิงปุ๊บก็จะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงแรงๆแต่ว่าเอาจริงห้าวอย่างนิสัยไม่ค่อยผู้หญิงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นจากมองจากงานเราเชื่ออะไรเงี้ยหญิงถือว่ามันเป็นบวกอะค่ะเพราะอย่างน้อยเรารู้สึกว่าเออพอเราเล่นแล้ว คนเชื่ออย่างว่ามันก็มันก็โอเคนะสำหรับสำหรับในหน้าที่ของการเป็นนักแสดงนะ
โดยตอนนี้สาวหญิงก็เดินหน้าถ่ายทำหนังผีสุดสยองของค่าย Five Star เรื่องจิตสัมผัสอยู่นะคะ ส่วนใครที่อยากเห็นสเต็ปแดนซ์เทพๆบนเวทีคอนเสิร์ตก็เตรียมเฮกันได้ เพราะเจ้าตัวแง้มว่ากำลังจะมีอีกสองคอนเสิร์ตใหญ่ให้ได้สนุกกันเร็วๆนี้ค่ะ
ส่วนข่าวนี้นี่ก็หญิงเหมือน